ตอเล็บลูกตื่นได้แล้วลูก
อะไรวะ คนจะหลับจะนอน
พ่อรับจ้างตัดยางลูกไม่เคยลุกขึ้นมาช่วยเลย
นั่นมันก็งานของพ่อเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
นั้นลูกลุกขึ้นไปละหมาดซุโบฮ์แล้วก็ไปส่งน้องไปจะสายแล้ว
เออ รู้แล้ว
จะสาย
บังตอเล็บบังตอเล็บ จะเสร็จยัง รีบๆหน่อย ผมจะสายแล้ว
เออ รู้แล้วนะ
บังกลับจากส่งน้อง
พ่อเป็นไร เห็นดูซึมซึม
ตอเล็บลูก วันนี้พ่อเครียดหลายเรื่องมาก ไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านที่มีมาก ไหนจะโรงเรียนใหม่น้องอีก ตอเล็บ น้องแกจบป.6 แล้วนะ พ่อส่งแกไปเรียนต่างจังหวัด เป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อ ราคาแพง หวังจะได้ลูกกลับมาเป็นลูกที่ซอและ แต่แกกลับทำให้พ่อผิดหวัง แกกลับออกนอกลู่นอกทาง แล้วทีนี้น้องของแกจะไปเรียนที่ไหนล่ะ
ช่างเถอะพ่อ อัลเลาะห์ตักดีรไว้หมดแล้ว นี่ไงพ่อ Tarbiah นี่ไง
เฮ้ยไหนโรงเรียนอะไรเอามาดูหน่อยสิลูก
นี่ไงพ่อ Tarbiah นี่ไง โรงเรียนศาสนา คู่สามัญใกล้บ้าน มีคุณภาพ น่าเชื่อถือ
มาชาอัลลอฮ์
พรุ่งนี้เราไปดูโรงเรียนกัน
บังตอเล็บช้าตลอดเลย พ่อจะไปแล้วนะ เร็วๆ
เออ รู้แล้วนะ พ่อได้แล้วพ่อ ไอ้นี่ไง
เออโรงเรียนที่แกแนะนำก็ใช้ได้นี่หว่า
เออเราเข้าไปดูโรงเรียนกันดีกว่า
A few moments later.
สลามอะลัยกุม
สลาม
เอ้าวะมาทำอะไรครับ
อ๋อพอดี ลูกหวาจะจบป.6 แล้วหวายังไม่ได้โรงเรียนเลย
อ่ะพอดีเลยเดี๋ยวพวกเราสามคนจะพาหวาดูโรงเรียนเพื่อตัดสินใจนะครับ
ครับ
ตามพวกเรามาเลยนะครับ อ่ะหวานะครับ นี่ก็เป็นห้องกองทุนของโรงเรียน Tarbiah Islamiah ซึ่งมอบทุนให้กับเด็กที่ยากจนอยู่เป็นประจำและมีงบประมาณให้กับเด็กกำพร้าวันละ 50 บาทนะครับ
โอเค โอเค ไปกันต่อ วะครับวะครับ นั่นไง นักเรียนของเรากำลังเล่นกีฬากันอยู่ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ย มีกีฬาหลากหลายชนิด ให้พวกเราได้โชว์ศักยภาพของตัวเอง และได้เล่นตามใจชอบ แล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยไม่ได้เด่นแค่ด้านกีฬานะครับ ด้านภาษาเราก็เด่นเช่นเดียวกัน
أستطيع الكلام بالعربية بسبب هذا المعهد التربية الإسلامية.
Tarbiah School make we love English.
Tarbiah 伊斯兰学校教中文，课人我们喜欢学汉语。
Saya bisa bahasa Melayu sebab sekolah ini Tarbiah Islamiah.
ยังอีก ยังมีอีก
และโรงเรียนของเรานั้นก็มีโปรแกรม SMP และ GP รองรับสำหรับนักเรียนมัธยมต้น และมีโปรแกรมวิทย์ คณิต และศิลป์ภาษาให้กับนักเรียนมัธยมปลาย
และโรงเรียนของเราก็ยังมีฮาฟิซฮาฟิซอสำหรับชาบับที่สนใจอยากเข้าเรียนอัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานคือทางนำของโรงเรียน Tarbiah Islamiah
วาตกลงจะส่งลูกมาเป็นครอบครัวรั้วฟ้าขาวกับเราไหม
أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه ما الطير ناح وغرد هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه ما الطير ناح وغرد هو أحمد ومحمد.